วันนี้เรามาอยู่กันในแบบวาดเร็วเร็วเร็วไปไหนผมไม่รู้แต่ว่ามันเร็วเร็ว
<laughs>
<laughs>
อะไรก็ไม่รู้นะคะคุณพี่กุ้งเร็ว
นี่เมื่อกี้ผมแข่งไปหนึ่งรอบผมได้ที่3เลยนะครับมาดูโจทย์ตอนนี้นะคะว่าคือโจทย์อะไร
น่ารัก
น่ารัก น่ารักเนาะ
วาดอะไรดีให้มันน่ารักน่ารัก
ไม่รู้สิ น่ารักน่ารักหรอ น่ารักน่ารักต้องไอศกรีมสิ
โอ
ไอศกรีมหน้ายิ้ม
้
ไอศกรีมหน้ายิ้ม
โอ้ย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 โหลดโหลดเร็วโหลดอ่ะ เอ้าทำไมอันนี้มันเป็นแค่3 นาทีอะมนุษย์
ไม่รู้ ไอศกรีมหน้ายิ้ม
<laughs>
นี่
เธอ เธอ
อะไร อันนี้นะ
เธอ
อะไร มีอยู่ด้วยนะผม
เออเดินไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
นะครับเราจะระบายสีไปเต็มหน้าเลยแล้วก็ค่อยเติมทีหลัง
คงมี Robux นะแต่คงไม่ทำให้มันเป็นสีสวยอะ
นี่แล้วก็สีน้ำตาลโทนสีน้ำตาล
หันไปหันไม้หนัก
โคนสีน้ำตาลนี
อีสกีส่โกมากิ
แล้วก็สีดำ
เราเห็นพี่ของเราตัวเตี้ยๆน่ารักน่ารัก
เรียบร้อยเราเสร็จแล้
เสร็จละ
วใช่เสร็จแล้ว
เธอว่าอะไรขอดูหน่อยนะ
นี่เสร็จแล้ว
<laughs> ของเรายังไม่วาด
เราว่าเป็นไง มั่งล่ะ
ก็ดีดี
จริงปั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 ง
ได้สีชมพูเหรอ
ปังสีม่วง
สีแดงทำไม
โอ้มือมันไปโดนเฉยๆวาดเร็วมาให้คะแนนนี่ของผมผมส่งคนแรกเล้ย
โอ ให้15
มันเต็ม5ไม่ใช่เหรอ
พูดผิดนิดหน่อยไปเก็บซะ
น่ารักคุกกี้ มันคืออะไรให้หนึ่งพอ
ของใครอะเหมือนขี้เลยอะแบนเลย
เราให้หนึ่งค่ะ
แบนเลยเหมือนคารี่ จริงๆอะแบนคนอื่นด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่
นี่อะไรอะหัวใจให้ไป
หนึ่ง
หนึ่งเลย
หนึ่งเขาวาดอะไรอ่ะ
ดูไม่ค่อยสวยอะไร เขาวาดหัวใจอย่างเงี้ย ตื้อตื้อตื้อปะ หัวใจสองอัน ดูเบี้ยวหน่อย เวลามีให้ตั้งเยอะอุ้ยน่ารักมันให้ 3
แมวให้ 3เพราะไม่ได้ลงสี
ยังไม่ได้ลงสีแล้วตาไม่ค่อยเท่ากันนะเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ ตื้อ
อุ้ย คนมาน้อยอ่ะ
ตื้อ
ฮะ
ที่สอง เราได้ที่สอง
มันได้ไงอ่ะมาต้องโก
เราได้ที่สองเลยนะ เราได้ที่สอง
พอแล้วอีหัวใจนี่มันได้ไง
เราได้11เลยนะ
เธอแล้วอีหัวใจนี่มันได้ไง
ไม่รู้สิ
พูดที่ห้า
ในเซิร์ฟนี้มีคนน้อยมากเลย
อ๋อ
มีคนน้อยมากเลยครับ
อาจจะมีคนเยอะนะแต่ว่าเขาเข้ามาไม่ทันหรือเปล่า
น่าจะใช่ยิง
ยิ
ตัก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 
งใส่คนอื่นแล้วก็มายิงใส่
ขอให้ยิงทำไมเหรอ
เขาให้ยิงแกล้งเพื่อนอ่ะหรือว่ายิงแบบเรา หรือว่าเขาให้ยิงแบบเราเลงสีของเราเป็น
มาวาด ความเร็ว
ฮะ
สิ่งที่แดดจ้าวันที่แดดจ้าก็ต้องดวงอาทิตย์สิ
วัน ที่ วันนี้แดดจ้า อ๋อ ฉันชอบธรรมชาตินั้นก็ต้องวาดอะไรแบบนี้ดิ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่
นี่เป็น สิ่
ง
ง
แก้ม
แดงแดงแด
แดง
ง
นี่นะครับพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงนี่
อาจจะวาดไม่ค่อยสวยแต่ก็รับรองว่าวาดได้นะคะ
นี่นะครับไม่ นี่นะครับเรากำลังจุด เรากำลังใช้วิชาจุดอยู่
แต่ที่จริงอ่ะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเราที่จริงเราอยากเขียนว่าอะไรเราอยากเขียนว่าเดือนเมษา วันที่13อ่ะ
ไม่ต้องเขียนแค่เดือนเมษาก็พอ
เออ
ร้อนมาก
อุ้ยทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ
ๆอะไร เรายังวาดอยู่ ต่อไปสีเหลือง
ยังวาดไม่เสร็จเลย โอ้ยเพราะว่าแต่ลบอ่ะ วันที่เดทจ้า
พระอาทิตย์
ยิ้มแสง โอ้ยค้างไปหมดเลยเว้ย
แดง
เอาพระอาทิตย์ไปแล้วกัน
นี่
อาทิตย์พระอาทิตย์
เราส่ง วาดความเร็ว
น้ำความเร็ว
คนแรก
อันนี้ก็ดีอยู่นะสวยอยู่เอาไป
แต่
2
สองใช่เราก็จะให้สองเหมือนกัน มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่เราไม่ได้ส่งคนแรกด้วยนะเนี่ย
ฮะ เนี่ยเอ๊ะนี่อะไรอ่ะ
อะไร
เอาไป 1ค่ะ
ให้หนึ่งพอ มันคืออะไร
เหมือนปลาแล้วจุดม่วงๆนี่คืออะไร
ปลาหมอข้างน้ำปลาหมอข้างน้ำ
โอ้ย อันนี้ปลา เลยนะ
ปลานี่ไงถุงยาว
น่ารักดีนะ แต่ว่าต้อง
ยิ้มแฉ่ง
เติมลิ้นนิดหน่อย
ยิ้มแฉ่งเลยเนี่ย
ก็อันนี้สวยนี่ของเรา
นี่ยกให้5ดาวไปเลย
อันนี้ของเราสวยไหมอ่ะ
ใช่อยู่ไหว
อันนี้อะไรอ่ะเอ้ย
มันคืออะไรไง
อันนี้มันคุ้นๆนะ
มันคืออะไร
เอาไป 3แล้วกัน
เอาให้แค่สามมา
ต้นไม้ น่ารักต้นไม้น่ารักดี
เราให้แค่สาม
แต่จุดๆนี้คืออะไรไม่รู้
เราให้แค่สามเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แต่ว่าจุดๆนี้คืออะไร
มันคืออะไร ให้หนึ่งให้สองให้สองให้สอง ให้สองพอ
ให้2 แต่ว่าคนนี้สูง
อื ม
ทุกคนแต่ว่าคนนี้สูงไปหน่อยนะ
เออใช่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 เขาสูงไปหน่อย เนี่ยเอ้ยสวย
เออสวยเขาลงสี
สวยให้สี่ดาวไปเลย
เขาลงสีได้สวยงามมาก
ผู้ชนะก็คือ เดดี้สา
โอ้เราไม่ได้อะทำไมอะ
ความเร็ว
ต้องความเร็วทุกคน
มาดูกันว่าจะได้ ชีสเหรอชีส
ชีสเหรอ ชีส
นี่นะมาร์กเป็นสีเหลืองไว้ ชีสก็ต้องอย่างไง ใช่มา
ชีสมันก็ต้องสวยๆนี่ เดี๋ยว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 อันนี้ layer ที่หนึ่ง
ห้ามพูดดังนะ ห้ามพูดดังนะ
เพราะว่าตอนกลางคืน
ใช่เจอ
อุ๊ย นี่อะไรเนี่ย ดูไม่ค่อยดีเลยอะ มันดูไม่ค่อยเหมือนชีสอะแต่ว่ามันก็ดูดีอยู่มั้ง
แคโรไลนาริปเปอร์เฮ้ย
ไม่ค่อยดีอะ
ลิปเปอร์นี่ แล้วลงสีแล้ว
ฮะจริงเหรอ
ใช่
ของฉันยังไม่เหนื่อยเลย
นี่ชีสเรา
ไม่เหมือนชีสนะอันเนี้ย
เป็นไงชีสเรา เหมือนว่าเราต้องทำใหม่แล้วล่ะ ลบมาลบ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 เขียนใหม่เขียนใหม่
เอ่ม
แต่ว่าเราเหลือแค่อีกประมาณ1 นาที
ภาพมันไม่ค่อยดีอ่ะภาพมันไม่
อีก1 นาทีก็ประมาณอย่างนี้
ได้แล้ว
อย่างนี้ อย่างนี้
ทุกคนตอนนี้เพิ่งได้เรื่อง ตอนนี้เพิ่งได้เรื่องไง
เรากำลังวาดอยู่กำลังวาดอยู่
อืม
ยังอ่ะวาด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  แล้วก็เป็นเส้นสีเหลือง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราอาจจะวาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า มันแค่นาทีเดียวอ่ะ มันไม่พอนะ เราเพิ่ม
เสร็จแล้ว
layer หน่อยนะ
แล้วเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่สวยด้วย อันนี้ไม่สวยด้วย
ของเราไม่สวยก็ของให้สวยอยู่นะ
เออแต่เหมือนบ้านฟางมากกว่า
ให้ 3 ดาวเลยนะครับพวก
เหมือนหมู่บ้านฟางมากกว่า
3 ดาวมันคืออะไร
ต้นไม้
มันคืออะไรเราให้1มันไม่เกี่ยวกับชีส
ไม่ค่อยเก็บ
กระดาษเปล่า
เขาทำอะไร
กระดาษเปล่าแบน กระดาษเปล่าเราแบนนะ
อ๋อเหมือนเขาเขียนสวยใช่ไหม
กระดาษเปล่าอ่ะ
เธอ
ใช่ของเรา
ไม่สวยดีน่ารัก
เงียบ
โมนิ
โมมิ โมมิโมโมให้ของทูเราให้4
yes
ดาว
แต่ไม่เป็นไรเรายังระบายไม่เสร็จ
ล้อเล่น อ่ะ4 ดาวก็ระบายไปสิ อีก1 ดาวถ้าระบายเสร็จจะให้5 ดาวนี้ นะ
อันนี้ยังระบายไม่เสร็จเลยอยาก แล้วลืมขีดตรงนี้ด้วยเนาะ
เออใช่ใช่ใช่ คนนี้สวยให้4 ดาว
อันนี้อะไรอ่ะ
เราให้4 ดาวเลย
เราให้ 3เพราะอันนี้มันเหมือนเม็ดขี้มากเกินไป
เราให้4 ดาว
เรามาดูคนที่วาดสวยที่สุดเราให้3
3 เธอให้คะแนนไม่ได้
อะไร ใช่
มาดูกันจะประกาศผู้ชนะเมื่อไร
คนที่เขาวาดสวยมาก
ผู้ชนะคือ ได้ที่2
เธอได้เหรอ
เย้เราได้ที่2
เธอได้ที่ไหน
นี่ไง
แต่ก็เสร็จ
หนาว
โอ้เธอได้20เลยนะ
ใช่ ห่างกันไป2เธอได้19
เราได้24เหรอ
นี่แบบความเร็วรอบสุดท้าย
ความเร็ว
รอบสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะคะ
มันจะเนิร์ดเหรอ เนิร์ดเนิร์ดเนาะ
เนิร์ด ต้องเด็กแว่น
เว้น
เด็กแว่น
เว้นเลยเว้น
เด็กใส่แว่นนะ
เออแว่น แล้วจะว่าเป็นอีโมจิเลย
เด็กใส่แว่นนะ
จริงๆมันเป็นอีโมจิเด็กแว่น เราจะวาดหน้า
เด็กใส่แว่น
เขาจะวาดแบบมดเลย นะครับ
เราได้โครงเขาเสร็จแล้วใส่จมูกและใส่ปากที่หอม
เรากำลังระบายโคมเขาอยู่
เดี๋ยวคุณจะวาดโนบิตะ
ไม่เป็นหรอกวาดไม่ได้ ก็จะวาดว่าอีปากแหลม
บักข้ามเบะเหรอ
ผักบุ้งมันชอบว่าบัก
ตัวจริงอ่ะ ที่มันคือบักข้ามเบะ บักข้ามเบะ
เราก็จะเสร็จแล้ว
ยัง
จะเสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง ใส่ผม
ก็คือพอดี
จริง
แต่แว่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
เราคนแรกหรือเปล่าที่ไม่ให้เรา เนิร์ดตรงไหนอ่ะ
ก็มันอาจจะเป็นเด็กเนิร์ดนะ
เนิร์ดตรงไหน
แต่ว่าคิ้วมันดูไม่เนิร์ดเลยอะ
เนิร์ดตรงไหน
ให้หนึ่งเลยเฮ้ยมันมีโครงด้วยนะ
ไม่เหมือน
อุ้ย อันนี้มันคล้ายๆโนบิตะนะให้สอง
แขนยาวอ่ะ
ให้สอง
แขนยาวอ่ะ
ให้สอง
แขนยาวอ่ะ
ฟังด้วยเหรอ
ใช่
อุ๊ยอันนี้ให้หนึ่งเลย
ยังไงเนี่ย
แต่เธอ เมื่อกี้ได้ยินว่าผมยาว
แค่นี้ไง ไม่บอกให้เท่าไหน
ให้เท่าที่เราให้มัน
ไม่ เยอะกว่านิดนึง โนบิเอะ รู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไงโนบิเอะ โนบิเอะรู้ได้ยังไง โนบิเอะ เนี่ยโนบิเอะเนี่ย
เธอทำไมเราได้เป็นพัน
ขอสัมภาษณ์คุณโนบิเอะ
อะไรดูปากก่อนเนาะ น่ารักมากอ่ะแต่มันไม่ค่อยเนิร์ดเท่าไหร่นะให้สาม
ให้ห้า
ลืมเติมกะ มันขาดอะไรไปมันไม่ค่อยสวยเออกะไม่มี
ยังไม่มีอ่ะ
เราก็ไม่รู้นะว่าเราได้ยังไงอ่ะฟันใหญ่ขนาดนี้ ที่สองฟันใหญ่มาก เธอได้ที่ห้าเหรอเอ้ยไม่ใช่ที่สี่
ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เหมือน
เจอกันคลิปหน้า
ใช่เรา
บาย
แล้วว่าอย่างนี้เราได้ที่สี่